ประชาคมงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน กลุ่มเยาวชนจิตอาสาเพาะรัก สื่อสร้างสุขอุบลราชธานี สถานีวิทยุวัดทุ่งศรีเมือง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญท่านพบกับรายการ สื่อสารบ้านเฮา
ขอให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าสุเพแตกมั่งคือน้ำจืดข้าวเหนียวเด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับ อ่าเป็นวันหนึ่งที่มีการอาออกกำลังกายนะครับ เป็นวันนี้นะครับ เราจะมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ วิ่งเพื่อสุขภาพโอ้ยผมเหนื่อยจริงๆครับวันนี้ครับ วิ่งได้หนึ่งรอบเหนื่อยแล้วครับ นี่แหละครับ ผลของการที่เราไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับ เราก็จะเหนื่อยง่ายนะครับ ครับสำหรับการ วิ่ง เพื่อสุขภาพนะครับ จะมี ความง่ายนะครับกว่ากีฬาอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำได้ ทุกสถานที่นะครับ แล้วก็ทุกเวลาด้วยนะครับ ถ้าไม่ติอยู่ที่ว่า ลมฟ้าอากาศนะครับ ครับ สวัสดีครับคุณน้องครับ ครับวันนี้ก็ รายการของเราได้มาถ่ายทำที่สวนหนองบัวนะครับ
สุขภาพหนองบัวครับ
ครับ เป็น รายการ เพื่อสุขภาพนะครับ
ครับผม
ซึ่งจะมีออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะครับ
ครับ
วันนี้คุณน้อง วิ่งออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับคุณน้องมาทุกวันหรือเปล่าครับ
มาทุกวันครับ
ครับอ๋อ
วันนี้มาสองครั้งแล้วครับ
อ๋อครับ
เช้าหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เช้าหนึ่งมาแต่ตีสี่
อ๋อ ครับ ครับผมครับ
ตีสี่กว่าๆหนึ่งข้าวแล้ว
ครับโอ้
หนึ่ง
ก็
หนึ่งข้าว
ก็เป็นคนที่รักสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็ออกกำลังกายทุกเช้าเย็นนะครับ คุณน้องจะออกกำลังกายวันหนึ่งครับประมาณกี่นาทีครับ
อันนี้ก็แล้วแต่รอบนะครับรับเป็นนับเป็นรอบนะฮะ
อ๋อครับ
อ่าบางลำบางวันนี่ก็ห้ารอบ
ครับอ๋อครับครับ
นะ ห้ารอบเป็นอย่างต่ำ
ครับผม
ห้าหกเจ็ดนี่ครับ
อ๋อ ครับ ห้ารอบก็ประมาณสามสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ
นี่แหละครับครับครับ
ครับ คุณน้องออกกำลังกายมานานหรือยังครับ
เป็นปีแล้วครับ
ครับ
เป็นถึงปีนี่แหละครับ
อ๋อครับเป็นปีแล้วครับอ๋อ
เป็น ครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่เพราะฝนมันตก
ครับผม ครับครับ
ฝนตกมากเลยถนนก็เปียก
ครับผม ก็ ครับก็ทิ้งช่วงไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเราก็รีแลกซ์อยู่ที่บ้านนะครับโดยการยืดเส้นยืดสาย
ครับนะ
ครับอะไรสักอย่างก็ได้ให้มันร่างกายเรา กระดุกกระดิกขยับเขยื้อนอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม คุณน้องอายุเท่าไหร่นะครับ
ผมสี่สิบเจ็ดเลยครับ
โอ้ยัง
สี่สิบเจ็ด
ยังดูหน้าตาดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ออกกำลังกายนี่แหละครับมันได้เหงื่อได้อะไรได้กำลัง
ครับผม ครับ ครับผม ถ้าอยากให้คุณน้องนะฮะ เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะหนองบัวหน่อยนะครับ
ครับ ครับเพื่อสุขภาพและร่างกายและจิตใจที่ดีนะครับเชิญเชิญทุกท่านนะครับทั้งชายและหญิงมาร่วมออกกำลังกายเดินก่อนก็ได้ครับเดินก่อนสักครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งครั้งที่สี่ที่ห้าค่อยวิ่ง
ครับ ครับครับ
ร่างกายมันจะ
ครับ
จะเดินตัวเดินร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรง
ครับผม
นะครับแล้วก็มีรู้จักคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเลย
ครับ ครับได้เพื่อนด้วยนะครับ
ได้เพื่อนได้เยอะแยะครับ
ครับผมครับ
วิ่งไปก็โบกมือไปบางทีก็วิ่งเป็นชุดกันนะครับ
ครับ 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 โอ้ครับก็สนุกดีครับ
ขอเชิญขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
ครับครับ
ครับได้หลายอย่าง
ก็ ท่านผู้ชมครับ การออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ ก็มีการฝึกฝนสักนิดหน่อยครับ
มีเพื่อน
เราก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะช่วยแนะนำนะครับการออกกำลังกายที่ถูกวิธีแล้วก็ไม่ได้รับการบาดเจ็บ
ไม่
นะครับ
ไม่
สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ขอขอบพระคุณคุณน้องนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ขอเชิญ
นี่แหละครับ ผู้ที่ออกกำลังกายนะครับจะร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อย่างนี้ครับหน้าตาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาดูแลสุขภาพกันนะครับ นิดหน่อยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูแลสุขภาพแล้วก็ งดเหล้างดเบียร์นะครับ ครับอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราควรจะเสริมเข้าไปนะครับครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณคุณน้องอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอลาท่านผู้ชม แต่เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ